เชื้อโรค เชื้อไวรัส ภัยร้ายที่น่ากลัว คุกคามไปทั่วโลก สาเหตุหลักในการเจ็บป่วย ทำลายภูมิคุ้มกัน ดูระบบสุขภาพเดิม ไม่คุ้นเคยกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ต่อสู้โรคร้าย ด้วยสมุนไพรธรรมชาติพลูคาว สู่รางวัลนวัตกรรมไทย 2561 แบรนด์เดียวในประเทศไทยกับซูยากุเครื่องดื่มสมุนไพรเข้มข้น
ซุยยากุ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพร งานวิจัยนวัตกรรมไทย สารสกัดสมุนไพรสำคัญ 11 ชนิด เพิ่มภูมิคุ้มกัน ยับยั้งเชื้อไวรัส
เครื่องดื่มสมุนไพร 1 ขวด มูลค่า 2,500 บาท พิเศษ ขายเพียง 1,550 บาท 30 สายแรก แถมเพิ่มซูยากุชนิดแคปซูล มูลค่า 650 บาท รวมมูลค่า 3,150 บาท ขายเพียง 1,550 บาท สนใจโทร 098 263 7999